หายประตูเงินเงินอ่ะ
<laughs> ไอ้กากเอ้ย โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม
พีเล็กโตไปพีเล็กโต
เฮ้ยเปิดประตูเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย
ไปเลยกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันมีให้กดอะไรตรงชี้อะไรตรงนั้นว่า30
กดชี
มึงเคยกดให้ได้สามอันอ่ะกูมาแล้ว
อ๋อเฮ้ย
เออ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้
โอ
Cheese
เออ
้
Escape โอ้เฮ้ยอะไรเองทำวิ่งวนไปมาไอ้หนูโง่เอ้ย
พี ไอ้โง่เอ้ย
ทำไมมันหนูมันดูโง่จังวะ
รัฐทุยไง
อ๋อ
แล้วจะคุย
<laughs> ตัวคนกระจอกครับ
มึงไปเลย
เฮ้ย
เลยปาทิเจียน
อันนี้ safe zone เหรอมี safe zone ด้วยโอ้
ไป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 
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยกูเปิดเสียงเพิ่มความน่ากลัวดีกว่าเฮ้ยลืมไปเลยเราปิดเสียงอยู่เปิดไปเยอะๆเลย
้ มันมีเพลงด้วยนะ
ฮะ ใช่เหรอ
เราได้ยินเพลงอ่ะ
แต่เราไม่ได้ยินไม่เป็นไร
เพลงก็จากตัวหนูนั่นแหละเอ้ยหนูกำลังมาหาเรา
อ๋อ แล้วมันให้เราทำอะไรอ่ะ
มันให้หายชีวิตได้ครบ
อ๋อ หาชีส ที่อยู่ก็เป็นชีสแล้วไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยเจออะไรวะเนี่ยประตูสีแดง โอ้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
หนูกำลังมาหาเรา
เฮ้ยเจอชีสโอ้ เวลาเก็บชีสมีเสียงด้วยว่ะเวลาเก็บชีสสั่นๆโอ้ย
เอาได้ไงวะ
มันเป็นทำหนูมันน้ำหนักเยอะ
ไม่รู้ไปทางไหนจะไปก่อน
อ๋อถ้าเก็บได้9ชิ้นประตูนี้จะเปิดแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยมันสั่น
ปีดมันสั่น
เฮ้ยมันมา โอ้โอ้ โอ้ no
เกือบตาย
โอ
มันเข้าซ้อกข้างนอกเอ้ยมัน
หนู
no
เข้าซอกนี่ไม่ได้
ก็ทางนี้เป็นออกทางนู้น
ไอ้โง่เอ้ยเข้าไม่ได้ ไอ้โง่เอ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ไอ้โง่เอ้ยเข้าไม่ได้ ไอ้โง่เอ้ยเข้าไม่ได้
หนูก็มีหัวใจ
<laughs> ดูถูกเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันขี้โกง มันมีอะไรวะเนี่ย
มันให้ฟาทิเจียน
โอ้
มันมี GPS แน่ๆเลยว่ะ
โอ้
โอ๊กเองเจอกุญแจไหม
ก็มึง
Nice.
มึงออกมาจากตัวแล้วก็มึงเดินตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายพูดผิด
เฮ้ย
แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยมันจะมีชีสแล้วก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาเอ้ย
อ๋อ
เอ้ยนี่ไงเจอชีส
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
มีคุณ
กดชีสรัวๆเลยแล้วประตูก็เปิด
ได้
นั่นแหละเดินไป safe zone แล้วก็เดินแล้วก็น่ะ เลี้ยวขวาไปแล้วก็ตรง
อ่ะฮะ โอเค
กูพูดไงเดี๋ยวกูไปรับแล้วกัน
ตอนนี้เราอยู่ไอ้ตรงจุดเริ่มต้นอะ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ตรงไหน
มา มา
นี้เข้ามาอยู่
อันนี้คือต้องหากุญแจใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเสียงวิ่ง
สาม
เฮ้ยหนูมันไล่มาแล้วเฮ้ยมันไล่มาแล้ว
เออสั่นสั่นเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งไวมากมันไวมาก
ชีสเก็บชีสเก็บชีสเก็บชีส
เก็บเลย
เก็บกุญแจเก็บกุญแจ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนูมันปีนไม่ได้หรอกใช่ไหมโอเคเฮ้ยเนี่ยได้กุญแจเขียว
เก็บกุญแจเออมันปีนไม่ได้เก็บกุญแจมาเก็บกุญแจยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
แล้วก็เข้าตรงเนี้ยมันมีชีสอยู่เข้าไป
โอเค โอ้
มันเดินเร็วนิดเหมือนใช้ไฟเพียนยังไง
เจอชีส กดเลยเออกุญแจเขียวไอประตูสีเขียวเหมือนเราเคยเห็นอยู่เดี๋ยวน่าจะจำได้อยู่ละ
นี่ทางนี้ทางนี้เนี่ยเขียวๆใกล้ๆเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ได้เลย
โอเค
ลงไปเจอเลยเหรอ
แดง กระป๋อง
เฮ้ยไม่จริงเฮ้ยทางตัน
โอ้ ไปเอา
<laughs> โดนล่อไปแล้วล่ะโดนล่อแล้ว
ไอ้ยี่ทางตัน ไปไป
เฮ้ยเราหนีกันดีกว่า
ไป
เฮ้ยมดไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเมื่อกี้กูเจอรูทำไมกูไม่เข้าไปวะ
สลับ
นี่มึงได้เองไม่รอดแน่ๆเลยวะ
รอด
เฮ้ยใช่เหรอ
เข้า ตรงไหน
ดูนี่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 
โอเครอดแล้ว
ดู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 ก๊อฟดู
ดูไม่ดูเฮ้ยเปิดประตูเปิดเลยเฮ้ยเข้าไปได้แล้วแล้วหนูมันจะเข้าทางประตูที่เราเปิดได้ไหมวะ
ดูดิ ไม่ดู ไม่ใช่
เฮ้ย แล้วว้าไปไหนเนี่ย
ใส่รหัส33842
3 8 4 2เฮ้ยเจ๋งจริงเลยว่ะเล่นแบบมีคนบอกคอยบอกไงเฮ้ย เฮ้ย
เดินมาเลยเดินมาเลย
โคตรโหดเลยว่ะ โอ้ประตูเปิดได้ เฮ้ยทำไมกูมาคนเดียววะมันไม่ค่อยดีเลยวะ เฮ้ย โคมไฟ เฮ้ย
เลย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเองมารอได้ไงอ่ะเข้ามาก่อนแล้วเหรอ <laughs> ไม่จริง เฮ้ยทำไมกูวิ่งไม่ได้วะ
เดี๋ยวหนูต้องมาเข้านะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกเองมาได้ไงวะเนี่ย โอ
เนี่ยมาเก็บกุญแจแล้วก็เก็บชีสมันจะพา
้ เฮ้ย
เรียนมาก
ห้องลับ ห้องลับเหรอห้องลับ เก็บเลยอ้าวกูยังไม่ทันเก็บกุญแจเลย เก็บชีสแล้วมันว้ามาเลยอ่ะ
แล้วก็เข้าไปใหม่
<laughs> อ๋อ เก็บกระจอก เฮ้ยมันมาแล้ว no no oh no oh oh no
หนู ไม่นะหนูตามตูด
เข้าซอกเลย นี่ไงเจอแล้วกุญแจแดงเก็บมาเลย
ใช่ นี่ทางนี้
Red key
อ่ะนี่ไงของปากกลัว
ชึบ เฮ้ยมีปลากลัวด้วยเหรอ เฮ้ยปากกลัวโง่ เฮ้ยเจโดอ้าวเฮ้ยปากกลัวโง่
2,000 years later.
ขอร้องอีกแค่นิดเดียวเว้ยขอให้ผ่าน
ไม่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 
เฮ้ยผ่านแล้วโอ้ มาเก็บชีสเลย เท่าไหร่แล้วเนี่ย มันไม่ขึ้นเลยเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยมันมาละ เฮ้ยทางตันเข้าเซฟ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว แล้วมันให้อะไรมาเนี่ยมีไม้ให้เก็บ เฮ้ยโอ๊กไม้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ทำไมเอาไว้วาง
มันมาทางนั้นแน่เลย อ๋อไม่ มันเอาไม้ไปวางไหนอ่ะเอ็งนำไปหน่อยดิ เฮ้ยหนูมันมาแล้วไอ้หนูสกปรก เฮ้ยไอ้วิ่งบอลเจ๋งจริงเลยว่ะ อ๋อรู้แล้วอ๋อตรงนี้ผมคิดว่าข้างบนอีกทางหนึ่งเก็บมาเลยชึบ
คือ พอได้มาเนี่ย เอ้ยหนูมาหนูมา
เฮ้ยอิด <laughs>
ไปยังวะ
หลังจากนั้นก็ เอากุญแจแดงไปรีบไป
ไอ้กอบไอ้ตัวเด็กเขี้ยไอ้ตัวหาปลาไหล
จะไปที่ห้องเขียวเหมือนเดิมอะแต่หาก่อนตอนนี้เก็บชีตอะไรให้เรียบร้อยก่อน
เก็บแล้ว
ไอ้หนูนี่ก็จองเวรกับกูจังเลย
อ๋อใช่ห้องนี้
หนูต้องมึง หนูต้องการกัดกินตัวคุณแล้วเราก็ต้องมาเล่นกระโดดโง่ๆใช่ไหมนี่ไง
เอ็งไม่ผ่านเราอีกมันยากมากงั้นอ่ะ
ง่ายง่ายนี่
ไม่มันยากมันยาก
กู เป็นตอนนั้นคือกูได้สืบทอดจากไอ้เฮียมันนี่มาแล้วเว้ยไก่เฮียโอนักปลากูอ่ะกูเลยเป็นอ่ะเห็นปะตรง
เฮ้ยแล้วมีให้กดปุ่มอะไร30ทีอ๋อกดปุ่ม30ฮะ
ตรง
แล้วมีเวลาด้วย
30วิ30วิ30วิก่อนที่ประตูทางออกมันจะปิด
จำไว้ไอ้โง่
เฮ้ย
ไม่ใช่ทางออก
เฮ้ยเกือบ
ทางชี
เฮ้ยหนูสกปรกมัน <laughs> แล้วกูจะออกไปยังไงวะเนี่ย อ๋อแล้วถ้าหมุดไม่สำเร็จก็ต้องไปเปิดใหม่อะนะ
อืมเพิ่มกลับมาเดินใหม่โคตรไกล
โอ้โหแล้วเราโดนหนูโง่ๆนี่ไล่อีก
อ๋อเนี่ยครบละชีตกู
เฮ้ยเฮ้ยอีกชิ้นตรงไหนอีกชิ้นตรงไหนไอชิ้นล่าสุดเองอะ
อ่าก็ต้องเข้าขโมยกุญแจฟ้า
ไป
อ๋ออันนั้นเราหยิบไปแล้วอะดิแต่แสดงว่าอีกอันนึงเราไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วไง
แสดงว่าไม่อยู่ตรงพื้น
แสดงว่าอยู่ด้านล่างเหรอ
อืมลองหาตามพื้นดู
โอ้
โอเค
นี่วะ
เก็บ
ไอ้นี่ก็ไปเก็บไปนี่หว่าก็ไปเก็บแล้ว
เฮ้ยไออันนี้ยังไม่เก็บอันนี้ยังไม่เก็บนี่ไงครบ9ชิ้นแล้ว
เออ
เออทีนี้ก็เหลือกด30วิใช่ไหมแล้วก็มาเปิดประตูใช่ไหม
ไม่
เอ๊ะ
อ๋อเหรอ
หา
เอ๊ะ
หายไปตรงเงินอ่ะ
<laughs> ไอ้กากเอ้ย
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ช่วยแม่งไอ้เหี้ยบอก
<laughs> เอ้ยขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ก๊อฟไม่หัวด้วย
<laughs>
เรากูต้องมา
ต้องหาอันนั้นอ๋อแสดงว่าประตูมันจะเปิดให้แล้วอะดิ
เออ
อ๋อนี่ไงเออนี่ไงโอ้โห ลาก่อนนะไอ้พวกหนูโง่ๆ
เอาไอสัตว์นี่เฮียไม่น่าช่วยแม่ง
<laughs> ไม่กูไม่หมายถึงกูหมายถึงไอ้หนูตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
ตัวใหญ่เท่าควายนะ
เออเฮ้ยชนะแล้วเหรอมีจุดจุดจุดโอ้ อะ <laughs> เอาโดนเตะเลยเหรอ
ชนะแล้ว
อ๋อชนะแล้วก็โดนเตะไปเลยไงเพราะชนะแล้วโอ้ โอ้
เอา
เอาเรื่องจบแล้วคลิปจบแล้ว
เออโอ้โหดครับโหดโหดโหดจังครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แล้วกันนะคุณผู้ชม มีแต่แบบหนูสกปรกตัวโคตรใหญ่เลย
ของกูหนูตัวใหญ่เท่าควาย
แล้วเองก็ได้โดนฆ่า ก็ไปแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
กูอะโดนฆ่า แล้วส่วนอันต่อไปที่เราจะมาเล่นในอนาคตก็จะเป็นไอ้นี่นะครับ Murder Mystery
ไม่มีทาง